สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันจันทร์ที่น่ารักทุกคนนะคะนะคลิปนี้นะ ก็มาสู่ในโหมดการดูดวง general ทั่วไปนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภประจำเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ มาดูว่า ดวงชะตาของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงรายเดือนก็จะใช้ไพ่หลายสำรับหน่อยนะคะ แต่ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหมอโบใช้ทาโรต์เด็กนี้ให้ สำหรับเพื่อนๆชาววันจันทร์นะคะ ดวงของเราจะเป็นยังไง ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ อ้าว ทำไมไพ่เป็นอย่างนี้ ชาววันจันทร์นะคะ จะเป็นคน sensitive sensitive นะคะ อ่อนโยนนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ อ่า อ่อนแอเหรอ ไม่ใช่อ่อนแอนะ ขี้แอ ตอนเด็กๆนะคะ สุขภาพไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ สมัยเด็กๆ แล้วก็เป็นคนที่เลือกคบคนด้วย เป็นคนหวงของหรือเปล่าไม่รู้ แต่เป็นคนที่เลือกคบคนนะ ชาววันจันทร์ เจ้าน้ำตาขี้สงสารนะคะ ดูพลังงานทีมวันจันทร์หน่อยสิ สิงหากันยานะ เดือนนี้เดือนกันยานะคะ เวลาผ่านไปไวมากเลยอะ หายใจแทบไม่ทันเลยนะคะ วันจันทร์ อ่ะ ทีมวันจันทร์ อือหือ พลังงานของชาววันจันทร์นะคะ เดือนนี้ โอ้โห เป็นเดือนที่ ไปเกี่ยวข้องกับการทำงานหาเงิน <laughs> การทำงานนะคะ สิงหากันยา กันยานะคะ กันยายนนะ คลิปนี้ เอ่อ เป็นเดือนที่คุณ ส่วนใหญ่ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเงิน การเงินนะคะ เงินเงินทองทองอะไรไปซะอย่างเงี้ย เนาะ แต่ เห็นความทำงานหนักของคุณนะ การทำงานหนักอาจจะสุขภาพไม่โอเคนะคะ นะ ระวังการเจ็บป่วยจากการทำงานหนัก หรือว่าภูมิแพ้นะคะ หรือว่าโรค อ่า โรคเก่าของคุณ โรคประจำตัวของคุณ หรือแม้แต่ การนอนอย่างเงี้ย เออ นะ มันผุดขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะ ในเรื่องของ อ่า บางคนก็ อาจจะเป็นคนที่ ดูแล take care คนอื่นน่ะ นะคะ ดูแลครอบครัว หรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเงินอะไรอย่างเงี้ยไหม อืม ความรับผิดชอบเยอะ นะคะ ความรับผิดชอบเยอะ เดี๋ยวนะคะ หมอโบขอเปิดไพ่ให้ครบก่อนนะ สามถ้วย สามถ้วยมาสองใบเลยนะคะ มีพลังงานบางอย่าง คือคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเฉลิมฉลอง หรือว่าจะได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์ หรือไม่ก็คือ อาจจะมีแบบข่าวบางอย่างที่มัน น่าปิติยินดีใจเข้ามานะ I am inspired and positive about the future. Queen of Pentacles มาอีกแล้วนะคะ คุณจะมีทุกอย่างที่คุณที่คุณต้องการแหละในเดือนนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าคนเราสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ เงินเงินเป็นสิ่งที่สำคัญไหม เงินเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เงินเป็นเขาเรียกว่า เป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งในการ ในการอะไร ในการใช้ชีวิตอย่างมีศักยภาพเช่นกันนะคะ แต่ <laughs> สุขภาพของคุณเวลาของชีวิตคุณมันก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ดังนั้นควรที่จะ balance ตรงนี้ด้วยเนาะ อืม ขอดูว่า สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารอะไรถึงคุณในเดือนนี้คะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Transformation ขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาววันจันทร์ นะ ดู Heart Oracle สินะคะ เราเปิดไพ่เยอะ อดทนเอานะ Opportunity ขึ้นมาละ Nature Nurture Giving and Receive ค่ะ เราเคยทำอะไรยังไงนะคะ เราก็จะได้กลับมาอย่างนั้นนะ ภายในเดือนนี้เป็นสิ่งที่ uh, something will paying back นะ ผลของการกระทำในอดีตกำลังย้อนกลับมาหาคุณ นะ ไม่ว่าจะเป็นเคราะห์ กรรมดีกรรมไม่ดีก็ตาม แหละ ทีนี้ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ทีมวันจันทร์เห็นขึ้นมาก็จะ แหม เป็น อัศวินถือ เหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญนี้ก็เป็นพลังงานของ อ่า ความตั้งใจนะคะ ในเรื่องของการงาน นะ มุ่งมั่นมากเลยอะในเรื่องของงานนะคะ อาจจะบีซี่ด้วยพลังงานรอบข้างของคุณ คุณอาจจะบางท่านอาจจะทำงานหลากหลายนะ ไม่ใช่แค่ทำอย่างเดียว ทำสองอย่าง มีอาชีพหลักอาชีพเสริม หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งอย่างนะในการทำงานหรือว่ารายได้ income นะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย ร่างกายต้องการการพักผ่อนอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไพ่ตัวตนของคุณในเดือนนี้นะ รู้สึกว่า เหมือน เอ่อคุณจะพยายามที่จะ รักษา ศักยภาพในเรื่องของการงานหรือว่า สถานการณ์ให้มันโอเคให้มันไม่ให้มันไม่ตก มากจนเกินไปอย่างเช่นผลงานหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะหมายถึงว่า ทำให้มันดีนะคะ คือความรับผิดชอบนะคะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงในเรื่องของความเสียสละด้วยความ เป็นผู้ให้ด้วยนะคะหรือว่าคนที่แบบไว้ใจได้น่าเชื่อถือหรือว่ามีความรับผิดชอบเสียสละ อืมแต่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบคิดนะเหมือนคุณจะ take action การลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะแสดงว่า ความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่สูงสุดมากในเดือน กันยายนนะคะอืมความมานะพยายามของคุณจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะซึ่งความสำเร็จนั้นมันมาจ่อรอคุณอยู่แล้วเป็นสิ่งที่คุณ manifest ไว้นะคะอืมแต่ มันมีผลอะไร นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะตรึกตรองนะคะหรือว่าวางแผนทำอะไรบางอย่างด้วยนะในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าโดยรวมเลยของดวงชะตาของคุณในช่วงกันยายนนะคะอย่างเช่น กิจวัตรประจำวันของคุณรูทีนนะคะการทำงานของคุณนะคะจัดการนะคะ จำกัดเวลานะคะเรียงลำดับความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาที่คุณควรจะทำตรงนี้ควรจะทำมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เอ่อ เป็นสิ่งที่คุณหมอโบรู้สึกว่า สิ่งสิ่งนี้เป็นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำประจำนะ เอออย่างเช่น โอเคทุกคนมีงานประจำอยู่แล้วแต่คุณอ่าเขาเรียกว่าการใส่ใจเหรอ ใส่ใจกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะ take action นั่นแหละ ไม่ใช่ take action แบบรุนแรงอะนะคะเพื่อเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเดือนนี้คุณอาจจะมีแผนอะไรบางอย่างผุดขึ้นมานะคะ โอเคสำหรับคนที่ว่างงานเป็นยังไงบ้างหมอบอกว่าสำหรับคนที่ว่างงานนะเป็นช่วงเวลาที่ยากอยู่นะ เป็นช่วงเวลาที่ยากแต่ว่า คุณเหมือนแบบว่าบางคนแอบไปหางานคุณมี คุณมีตัวเลือกอยู่ในใจหรือเปล่าเออคุณมีตัวเลือกอยู่ในใจหรือเปล่าอันเนี้ยคุณก็อาจจะแบบตั้งสติดูก่อนว่าเอ๊ะจะออกดีหรือไม่ออกดีอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนรู้สึกแบบนี้นะคะ อืมถามว่า มีโอกาสจะได้งานไหมสำหรับคนที่ว่างงานขอดูหนึ่งใบพอ ยังค่ะยังไม่ใช่เดือนนี้เพราะว่าคุณจะต้อง แบบว่า มันมีบางอย่างในเรื่องของคาม่าอยู่นะคะ อาจจะเจอตัวเลือกแต่ว่าอา อาจจะเจออุปสรรคนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในเดือนนี้ ถ้าคนที่ว่างงานลองเปลี่ยนโฟกัสนะคะ หาตัวเลือกอื่นอีกนะคะ หาหลายๆทางนะคะ หาหลายๆทาง ต่อมาสำหรับผู้ที่ทำงานประจำนะคะ ผู้ที่ทำงานประจำน่าจะแบบว่ามีภาระเพิ่มมากขึ้น อ่า อย่างเช่นอะไร ภาระนั้นอาจจะเป็นแบบว่างานที่สอง งานที่สามนะคะ หรือว่าหน้าที่ของคุณเพิ่มขึ้นมา อย่างเงี้ย อืม แต่อาจจะได้รับการสนับสนุนอยู่นะคะ จะได้รับการสนับสนุนอยู่ อืม งาน งานประจำเนี่ย คุณน่าจะต้องการความแบบ ต้องการแผนนะคะ ต้องการแผนที่มัน ที่มัน smart กว่านี้ ที่มันดีกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนแบบ อาจจะแบบ ไม่อยากจะทำอะไรเป็นนิ่งๆอยู่ก็มีนะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะต้องทำกิจวัตรประจำวันของคุณให้มันดีเพื่อความสำเร็จของคุณนะคะ งานประจำหมอบอกว่ามันก็ยังไปได้เรื่อยๆโอเค แต่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการทำงานนะคะ มันหนักเกินไป คุณทำหลายอย่างเกินไป ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอะงานประจำหนึ่งใบก่อน งานประจำนะคะ ยังไปได้ดีนะคะ เออ ยังหาทางออกได้ดี หรือว่าได้รับความช่วยเหลือนะคะ งานสำเร็จลุล่วงได้ อาจจะมีคนช่วย ส่วนคนที่ทำงานแบบนายตัวเอง ธุรกิจส่วนตัวนะคะ อืม ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงบางอย่าง อย่างเช่น อย่างเช่นอะไร สนใจทำอีกหนึ่งสิ่งอย่างเงี้ย เออ สำหรับงาน ส่วนตัวน่ะนะ คุณกำลังจะพัฒนาหรือว่าคุณกำลังจะแบบต่อยอดนะคะ หรือว่าขยับขยายนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ ถ้าคุณกำลังจะแบบว่าขยาย ธุรกิจของคุณ หรือคุณกำลังจะเริ่มต้นไอเดียอะไรบางอย่างนะคะ กับงานส่วนตัวของคุณเนี่ย นี่คือกิจการส่วนตัว ซึ่งคุณจะโฟกัส คุณจะทุ่มเท คุณจะแบบว่ากำลังจะเริ่ม กำลังจะแบบว่าไปได้ แล้วไปได้ดีไหม ไปได้ดีค่ะ เพราะว่าเป็นแปด แปดคทานะคะ มีข่าวดีเข้ามาอยู่นะ อืม ทำให้แบบว่าการเงินเนี่ยดี ดีแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ การเงินของคุณดีแบบเหลือกินเหลือใช้นะคะ แต่ว่ารายจ่ายคุณก็เยอะนะ คุณเป็นคนที่แบบอาจจะชอบเอฟของ <laughs> ซื้อของตามใจใช้เงินแก้ปัญหา ใช้เงินแบบ สปอยอารมณ์ของตัวเองนะคะ หรือว่าบางทีคือ ทำงานหนัก work hard play hard อะไรอย่างเงี้ย อืม อยากจะแบบซื้อของสวยๆงามๆ หรือว่าอยากจะแบบทำอะไรเพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้เงินตามใจอยู่นะ เออ นะคะ อ่ะ ต่อมา ในเรื่องเงิน ในเรื่องเงินทรัพย์สินเนี่ยนะคะ เรื่องเงิน เรื่องเงินจะดีมากๆเลยนะคะ หมอบอกว่าคุณอาจจะมีแบบเงินเข้าเยอะมากนะคะ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการแหละ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างในคุณต้องการ ที่คุณต้องการ ถามว่ามีโชคไหม โชคเนี่ยไม่เห็นการที่จะต้องเสี่ยงนะ มันเดวิลขึ้นมา โชคไม่ควรจะเสี่ยงนะคะ แต่อาจจะมาจากคนเอาเงินมาให้หรือความโชคดีจากบุญเก่าของคุณที่แบบว่าคุณเคยให้อะไรออกไปเคยช่วยเหลืออะไรใครออกไปสิ่งสิ่งนี้มาตอบแทนเองแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยถึงจะถึงเวลาจะมีจะมามันมาเองอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะแต่จะได้เงินอยู่จะได้เงินอยู่นะคะในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกเลยว่าบางคนนะน่าจะมีปัญหาบางคนนะอกหักมานะคะ บางคนก็อกหักไม่สมหวังหรือว่าต้องเลิกลาหย่าร้างนะคะหรือว่าสิ้นสุดบางอย่างเพราะมันเป็น energy transformation ขึ้นมานะคะ คุณกำลัง healing เยียวยาจิตใจหรือว่าบางคนแบบอยู่ในช่วงที่ รักทางเลือก นะคะ อ่า หรือคบซ้อนอะ หรือว่าบางบางทียังเจอความรักที่มันเป็นแบบ ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไร comfortable ได้นะคะขอดูไพ่ความรักหน่อยนะ forgive and forget มีบางอย่างที่คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นกันนะคะ เออ สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะอาจจะต้องให้อภัยกันนะ แล้วก็ move on นะคะให้อภัยเยียวยาสิ่งที่ผ่านมา ส่วนสายโสดนะคะ Lucky in Love a new chapter ใหม่กำลังมานะคะน่าจะมีใครสักคนเข้ามาน่าจะเป็นพลังงานของชาวมังกร พฤษภกันก็ได้นะคะ Lucky in Love บางคนอาจจะแบบได้เจอผ่านเพื่อนนะคะพลังงานนี้ได้เจอผ่านเพื่อน หรือว่าคุณไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังจะได้เจอนะคะคือเสน่ห์คุณแรงมากในในเดือนนี้นะคะมีเสน่ห์มากกำลังจะมีคนเข้ามาแล้วเนี่ย The Lover มาจ่อรอแล้วรวมทั้งคนที่มีคู่ระวังเสน่ห์เป็นพิษนะคะเออระวังแบบ เรามีเจ้าของเขามีเจ้าของแล้วแบบว่ามาเจอกันแล้วแบบว่า อะไรนะ มีการแบบ มีการแบบ มีการแบบว่า มาสานความสัมพันธ์หรือว่าอยากจะมาพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ไปคิดเอาเองนะคะไปคิดเอาเอง ไปคิดเอาเองนะคะโตแล้วนะ อ่ะต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดมากนะคะ ทำให้แบบสุขภาพไม่ดีได้นะเออ เพราะว่ามันมีพลังงานของความ คุณน่าจะมีบางอย่างอย่างเช่น เอ่อ สิ่งที่มันเป็นมาก่อนหน้านี้หรือเกี่ยวกับความดันนะคะหรือว่า โรคประจำตัวหรือโรคเครียดนะคะ อืม แต่จะทุเลาเบาบางได้นะคะ จะทุเลาเบาบางได้นะคะ นี่ก็คือพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์หมอบอกว่าจะบรรเทาทุเลาเบาบางได้ เป็น energy ของพระ พระวิษณุเนาะ มันเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนสภาพ transformation เหมือน The Death นั่นแหละ นะ อืม ถ้าการเดินทางก็อย่าประมาทนะคะ เออ อย่าประมาท อย่าแบบเอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์มากเกินไประวังการแบบ ทำตามใจตัวเองมากเกินไป อีโก้ ความโมโห ความโกรธ อะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะการหึงหวงนะคะ ในปักนี้ ทีนี้ ขอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่ออะไรถึงคุณ โอ้ย ไพ่หล่น แต่โดยรวมนะคะ สรุปของคุณนะคะ สรุปเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนใหญ่ไพ่พลังงานของคุณมันไม่ได้แย่นะคะ สิ่งที่คุณไปพัวพันตอนนี้มันเป็นการสร้างทรัพย์สิน มันเป็นความมั่นคง ความสะดวกสบายของทรัพย์สิน หรือว่าการมีนะคะ การมีเหลือกินเหลือใช้ การสร้างทรัพย์ การสร้างฐานะนะคะ ถึงคุณจะเหนื่อยแต่คุณก็มี แต่สิ่งที่นั่นไม่มีใครไม่เหนื่อยนะคะ ก็ควรจะระวังในเรื่องของแค่สุขภาพเท่านั้น หรือว่าถ้าใครมีความรัก ก็ต้องระวังดีๆในเรื่องของความเป็นแบบรักซ้อน รักซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ย สายโสดมีคนเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่หมอบอกว่าก็เป็นพลังงานที่แบบว่า ไปกันได้ดีแค่ระวังการหึงหวงเท่านั้นเอง นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ ต้องเยียวยากันไปอะนะ ไปดูดวงความรักรายเดือนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันยังไม่จบหรอกค่ะ ความกล้าหาญอะไรบางอย่างนะคะ ในเดือนนี้ มาสองใบเลย อันนี้อาจจะมาบ่งบอกว่าคุณควรที่จะแบบว่าดูแลตัวเองเยอะๆ นำพาตัวเองไปสู่สถานที่ที่ธรรมชาติ แล้วก็ช่วงนี้ให้กินอะไรที่มันเกี่ยวกับผักเยอะๆ หรือว่าเกี่ยวกับสมุนไพร หรือว่าเนเจอร์เยอะๆ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รีแลกซ์บ้างนะคะ รีแลกซ์ รีแลกซ์บ้าง โอเค คำแนะนำออกมาบอกว่านะคะ กำลังจะมีตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าคุณจะได้รับโอกาสบางอย่างเข้ามาในเดือนนี้นะคะ โอกาสนี้อาจจะทำให้เงินของคุณเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ giving and receive นะคะ เป็นการที่เราอาจจะแบ่งปันเงินไปทำบุญบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือว่าเป็นการที่เราอาจจะได้รับอะไรบางอย่างจากจักรวาลนะคะ เนี่ย joyful คุณจะมีข่าวในเรื่องของโอกาสที่ดีมากๆในเรื่องของงานเงินเข้ามามันทำให้คุณแบบ อิ่มใจแหละ อาจบางคนอาจจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์เกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามั่นหมายก็ได้นะคะ The Star มาบอกว่าใครที่ทำงานโซเชียลสื่ออะไรอย่างเงี้ย นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะ นำผลงานออกสู่สาธารณะได้นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ในในอนาคตของคุณด้วยนะคะ โดยเฉพาะงานเสริมของคุณ บางคนอาจจะแบบว่ามีความคิดครีเอทีฟสร้างสรรค์อะไรบางอย่างนะคะ ผุดขึ้นมาได้ นะ แต่เสน่ห์ร้อนแรงเหลือเกิน เอาละค่ะ วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนกันยายนนะคะ วันที่ดีที่สุดของคุณก็จะมี เดี๋ยวนะ อืม วันศุกร์ค่ะ ก็จะมีวันศุกร์วันเสาร์นะคะ วันศุกร์วันเสาร์ ตัวเลขไม่แนะนำให้เสี่ยงนะคะ อาจจะมีบางบ้างแต่ไม่ควรจะเสี่ยง โอเคนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สำหรับชาววันจันทร์กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณโอกาส ฉันสำนึกรู้คุณกับการได้รับโอกาสนี้ ขอบคุณจักรวาล ที่นำพาโอกาสดีๆ ชีวิตดีๆ ความมั่งคั่งร่ำรวย มาสู่ฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ